การเดินทางข้ามเวลาถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความสนุกสนานนำไปสู่พล็อตเรื่องที่หลากหลาย น่าตื่นเต้น และทำให้ภาพยนตร์มีความสร้างสรรค์เส้นเรื่องต่างๆ ที่ไม่ได้แค่ไล่จากอดีตมายังปัจจุบัน หรือปัจจุบันไปยังอนาคตทำให้ตัวละครในภาพยนตร์นะคะ สามารถสร้างการตัดสินใจที่ส่งผลต่อเส้นเรื่องหลักได้อย่างแยบยลค่ะ แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วการย้อนเวลาเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ การย้อนเวลาในภาพยนตร์แบบใดที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริง ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ไหนนะคะ ที่อนุญาตให้การเดินทางข้ามเวลาเป็นไปได้ The Wisdom ตอนนี้พาทุกคนมาเปิดโลกแห่งการเดินทางข้ามเวลาในภาพยนตร์กันค่ะ
นี่คือ Odoo แพลตฟอร์มที่จะช่วยให้คุณเริ่มธุรกิจได้ง่ายกว่าที่เคย เพราะมีแอปพลิเคชันที่จำเป็นต่อธุรกิจมากกว่า 70 ตัว ครอบคลุมการใช้งานตั้งแต่การเงิน การขายเว็บไซต์ การจัดส่งสินค้า การบริหารพนักงาน การตลาด การให้บริการไปจนถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และที่เจ๋งกว่าก็คือ ทุกแอปทำงานเชื่อมต่อกัน ช่วยประหยัดเวลาที่เป็นต้นทุนที่แพงที่สุดของธุรกิจ และที่สำคัญกว่านั้นทดลองใช้ได้ 15 วัน ใครอยากสัมผัสความง่ายกว่าที่เคย คลิกลิงก์ที่แคปชั่นเลย
การเดินทางข้ามเวลาไม่ว่าจะเป็นการย้อนกลับไปในอดีต หรือข้ามช่วงเวลาไปยังอนาคต หรือการเหลื่อมกันของเวลาไม่ได้เป็นไอเดียที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ แต่แอบแฝงอยู่ในวัฒนธรรมของมนุษย์มาหลายพันปีแล้วค่ะ เราอาจจะเคยเห็นตำนานเรื่องเล่าหรือบันทึกทางศาสนา ยกตัวอย่างเช่นในไตรภูมิพระร่วงนะคะ ที่พูดถึงเรื่องของนรก สวรรค์ การเวียนว่ายตายเกิด และโครงสร้างของจักรวาล ซึ่งก็ได้มีการพูดถึงว่าบางที่ในจักรวาลเวลาจะผ่านไปช้ากว่าที่อื่น แต่เมื่อวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าขึ้นนะคะ ก็ได้เห็นการเอาช่องโหว่ของทฤษฎีต่างๆ มาเปิดโอกาสให้เกิดการเดินทางข้ามเวลาขึ้นค่ะ นิยายวิทยาศาสตร์เรื่องแรกที่พูดถึงการย้อนเวลานั้นก็อย่างเช่น The Time Machine ที่ถูกเขียนโดย H.G. Wells นักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์คนสำคัญของโลก ในนิยายเรื่อง The Time Machine นั้น Wells นะคะก็ได้เขียนถึงนักวิทยาศาสตร์ที่เดินทางข้ามเวลาไปยังปี 802,701 ซึ่งนักย้อนเวลาก็ได้พบเจอกับมนุษย์ในอนาคต ก่อนจะเดินทางกลับมายังปัจจุบันค่ะ ในเรื่อง Time Machine นั้นนะคะก็ได้อธิบายว่าเวลาเปรียบเสมือนกับมิติที่ 4 วัตถุใดๆจะไม่มีอยู่จริง ถ้ามันไม่เคยอยู่ในช่วงเวลาใด ซึ่งแนวคิดของเวลส์นะคะนั้นก็ใกล้เคียงกับนิยามของเวลาในฟิสิกส์ยุคใหม่อย่างมากค่ะ และเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดนิยายวิทยาศาสตร์ที่พูดถึงการย้อนเวลาเรื่องอื่นๆค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่นิยายของเวลส์นั้นนะคะ เกิดขึ้นก่อนที่นักฟิสิกส์อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์จะสร้างทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไป และสัมพันธภาพพิเศษในปี 1915 ซึ่งอธิบายได้ว่าเวลาแต่ละที่ในเอกภพไม่ได้เดินไปข้างหน้าเท่ากัน แต่จะมีบางจุดที่เวลาผ่านไปช้ากว่าที่อื่น หรือเร็วกว่าที่อื่น เมื่อเดินทางใกล้กับความเร็วแสงมากแค่ไหน เวลาก็จะยิ่งผ่านไปช้าลง หรือว่าเมื่ออยู่ใกล้วัตถุที่มีมวลมาก ก็จะยิ่งดึงให้เวลาผ่านไปช้าลงเช่นเดียวกัน เราสามารถอธิบายทฤษฎีนี้ได้ผ่านทางโครงสร้างที่เรียกว่าปริภูมิเวลาหรือ space time ที่เปรียบเสมือนผืนผ้าที่รองรับมวลของสสารในจักรวาลเอาไว้ ยิ่งวัตถุมีมวลมาก ผืนผ้าก็จะถูกทำให้บิดโค้ง ปริมาณการบิดโค้งยิ่งมากขึ้น เวลาก็จะยิ่งผ่านไปช้าลงค่ะ ทฤษฎีสัมพันธภาพนี้เองนะคะ ก็เลยได้กลายมาเป็นช่องว่างทางจินตนาการ ให้กับนิยายวิทยาศาสตร์ และภาพยนตร์ไซไฟในยุคปัจจุบัน ที่อาศัยการยืดของเวลาหรือว่า time dilation มาใช้ในการดำเนินเรื่องค่ะ การเดินทางข้ามเวลาแบบ time dilation นั้น เรามักจะเห็นในภาพยนตร์ที่ตัวเอกจะต้องเดินทางในอวกาศ ตัวอย่างเช่น Interstellar
I'm not gonna make it. Yes, you are. Yes, you are.
ที่ตัวละครเอกคูเปอร์ได้รับภารกิจให้เดินทางไปในอวกาศห้วงลึก ผ่านรูหนอนไปยังกาแล็กซีอื่น ซึ่งเวลาที่ตัวเอกพบเจอนั้นช้ากว่าบนโลก เมื่อคูเปอร์กลับมาเจอกับลูกสาว ก็พบว่าลูกสาวนั้นแก่กว่าตัวเองอย่างมากค่ะ การเดินทางข้ามเวลาในลักษณะนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นไปได้จริง ได้มีการพิสูจน์มาแล้วในหลากหลายสถานการณ์ เช่น นาฬิกาบนดาวเทียมที่กำลังโคจรรอบโลกจะเดินเร็วกว่านาฬิกาบนโลก หรือการโคจรของดาวพุธรอบดวงอาทิตย์ที่เปลี่ยนไปในแต่ละทศวรรษ หรือลำแสงที่บิดโค้งเมื่อเดินทางผ่านวัตถุที่มีมวลมากอย่างหลุมดำที่เรียกว่า gravitational lensing ทำให้การเดินทางข้ามเวลาในลักษณะ time dilation เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ แต่ว่าการเดินทางข้ามเวลาแบบ dilation นั้นนะคะ ก็ไม่ได้อนุญาตให้เรากระโดดไปกระโดดมาระหว่างอดีตกับอนาคตได้ เพราะเวลาแม้จะไหลไปด้วยอัตราที่ไม่เท่ากัน แต่ก็ยังไหลไปข้างหน้าเสมอ แล้วถ้าเราต้องการเดินทางไปยังอดีตล่ะ จะเป็นไปได้ไหม นักฟิสิกส์สตีเฟน ฮอว์กินนะคะ เขาก็ได้พูดถึงความเป็นไปไม่ได้ของการย้อนเวลาไปยังอดีต ซึ่งฮอว์กินส์ก็ได้เรียกมันว่า Chronology Protection Conjecture แปลว่าข้อสมมติฐานการป้องกันลำดับเวลา ที่บ่งบอกว่าการย้อนเวลากลับไปยังอดีตนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผล และขัดต่อหลักฟิสิกส์ที่เรารู้จักกันอย่างมากค่ะ ก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่าด้วยทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์นั้นยังไม่อนุญาตให้มีการเดินทางย้อนไปยังอดีตเกิดขึ้นได้ แม้จะมีการตั้งสมมติฐานว่าหากมนุษย์สามารถค้นพบสสารแปลกประหลาด หรือ exotic matter ที่ไม่สามารถอธิบายด้วยทฤษฎีฟิสิกส์ปัจจุบันได้ สสารที่มีมวลติดลบ หรืออนุภาคที่สามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วเหนือกว่าความเร็วแสง ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นเพียงสมมุติฐานเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างของภาพยนตร์ที่มีการย้อนเวลากลับไปยังอดีตได้ก็เช่น Back to the Future ที่มีการใช้รถยนต์เดอลอรีนติดตั้งอุปกรณ์พิเศษที่พาให้การเดินทางข้ามเวลาเกิดขึ้นได้จริง
You're gonna see some serious.
ภาพยนตร์ที่เปิดโอกาสให้มีการเดินทางกระโดดข้ามไปมาระหว่างอดีตกับปัจจุบันนั้น โดยมากแล้วก็จะมีความเป็นแฟนตาซี และไม่ได้อธิบายหลักการที่ใช้มากนัก บางเรื่องก็เป็นเรื่องแนวแนวเวทมนต์ เช่น เครื่องย้อนเวลาของเฮอร์ไมโอนี่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ หรือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์อย่างเช่นในทวิภพค่ะ การย้อนเวลาไปยังอดีตก็ยังขัดต่อหลักเหตุและผล ซึ่งทำให้ความสมเหตุสมผลของจักรวาลนี้พังทลายลง วิธีการอธิบายที่โด่งดังที่สุดที่มักจะถูกนำมาใช้อธิบายว่าทำไมการย้อนเวลากลับไปในอดีต เป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลนั้น ก็ได้แก่ความย้อนแย้งของปู่ หรือ Grandfather Paradox Grandfather Paradox นั้นนะคะ อธิบายไว้ว่าถ้าเราเดินทางย้อนกลับไปยังอดีตได้จริง และไปพบกับคุณปู่ของตัวเอง ถ้าเราฆ่าคุณปู่ของเราซะ แล้วเราคือใคร เพราะถ้าไม่มีคุณปู่ก็จะไม่มีพ่อของเรา ถ้าไม่มีพ่อของเรา ตัวเราก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นมาได้ อย่างในเรื่องตาคลีเจเนซิสได้มีการสร้างอุปกรณ์ในการเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังปริภูมิเวลาต่างๆ แต่ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังอดีต หรืออนาคต ก็จะเสี่ยงต่อการทำให้ความสมเหตุสมผลของจักรวาลพังทลายลง
คือเราต้องเล่นเกมนี้ไปจนจบ
ฉันแค่อยากจะช่วยคนที่ฉันรักแค่นั้นเอง เธอฝากความหวังไว้ที่ฉันเกินไปแล้ว
เรียกว่า breakdown of causality ก็ถือว่าเป็นการหยิบเอาความไม่สมเหตุสมผลมาสร้างเป็นอุปสรรคในเนื้อเรื่องได้ด้วยค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามานั้นเป็นการอาศัยการมองผ่านเลนส์ของทฤษฎีสัมพันธภาพ ที่มองจักรวาลของเรานั้นเป็นไทม์ไลน์เดียวกันตั้งแต่การถือกำเนิดขึ้น เมื่อมองเป็นไทม์ไลน์แบบเดียวกันนี้ causality จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ป้องกันไม่ให้ความสมเหตุสมผลของจักรวาลถูกทำลายลงได้ แต่ถ้าเกิดจักรวาลของเราไม่ได้มีแค่ไทม์ไลน์เดียวล่ะ อีกหนึ่งทฤษฎีที่มักจะถูกนำมาใช้อธิบายการข้ามเวลาในภาพยนตร์ก็คือ ทฤษฎีพหุจักรวาลหรือ Multiverse ที่อธิบายว่าจักรวาลของเรานั้นไม่ได้มีแค่ไทม์ไลน์เดียว แต่ทุกๆการตัดสินใจที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่ไทม์ไลน์ที่แตกต่างออกไป ทำให้ความเป็นไปได้ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นมีเยอะมากๆ พูดง่ายๆก็คือ จะมีตัวเราในอีกหลากหลายเวอร์ชันเกิดขึ้นใหม่ในทุกความเป็นไปได้ โดยอาศัยควอนตัมฟิสิกส์หรือทฤษฎีสตริงค่ะ ซึ่งแนวคิดเรื่องพหุจักรวาลนี้นะคะ ก็ถูกอธิบายผ่านหลากหลายทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่ยังมีช่องว่างให้จักรวาลเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เช่นจักรวาลของเราอาจจะลอยอยู่ในช่องว่างที่มีขนาดใหญ่กว่าจักรวาลของเราร่วมกับจักรวาลอื่นๆ เราเรียกช่องว่างนี้ว่า bulk และเรียกแต่ละจักรวาลที่ล่องลอยอยู่ว่า brane ซึ่งนักฟิสิกส์มิชิโอะคาคุได้เคยนำแนวคิดนี้มากล่าวถึงในหนังสือ Parallel Worlds: A Journey Through Creation, Higher Dimensions and the Future of Cosmos หรือบางทฤษฎีก็บอกว่าในตอนที่จักรวาลได้ถูกสร้างขึ้น ก็อาจมีจักรวาลอื่นถูกสร้างขึ้นเช่นกัน แถมอาจมีอัตราส่วนของพลังงานอนุภาคที่แตกต่างจักรวาลที่เรารู้จักโดยสิ้นเชิง ทำให้กฎทางฟิสิกส์ในจักรวาลของเราอาจไม่สามารถนำไปใช้ในจักรวาลอื่นได้ค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ก็นำมาซึ่งช่องว่างที่ทำให้ภาพยนตร์หลากหลายเรื่อง เลือกที่จะเอาแนวคิดแบบพหุจักรวาลมาใช้ดำเนินเรื่อง เช่นในเรื่อง Everything Everywhere All at Once ที่ตัวเอกจะต้องไปพบเจอกับตัวเองในจักรวาลต่างๆ แม้ในเรื่องจะไม่ได้มีการอธิบายกฎทางฟิสิกส์ว่าการเดินทางข้ามจักรวาลนั้นเป็นไปได้อย่างไร แต่ก็ถือว่าเป็นการมองหาความเป็นไปได้ ซึ่งนำมาซึ่งข้อสรุปในทางปรัชญาถึงคุณค่าในการมีชีวิตอยู่ หรือในภาพยนตร์เรื่อง Avengers Endgame ที่ได้หยิบเอาพหุจักรวาลมาสร้างเป็นเส้นเรื่องใหม่ๆ โดยอาศัยหลักกลศาสตร์ควอนตัมว่าด้วยเรื่อง Many Worlds Interpretation มาอธิบายค่ะ ภาพยนตร์ไซไฟสัญชาติไทยอีกเรื่องอย่าง Uranus 2324 ได้อธิบายกลไกของการเดินทางข้ามจักรวาล ผ่านการสัมผัสกับสสารแปลกประหลาดที่เดินทางมากับดาวหาง ทำให้ตัวละครในเรื่องสามารถเปิดประตูสู่การเดินทางข้ามจักรวาลได้ และได้ไปเจอกับคู่รักของตัวเองในพหุจักรวาลอื่นๆ ในโลกที่บางอย่างมีทั้งเหมือนและไม่เหมือนกับในจักรวาลที่ตัวเองเดินทางมาค่ะอีกเรื่องที่มาแปลกนะคะและสร้างสรรค์มากๆก็คือ Tenet ที่ไม่ได้เป็นการย้อนเวลาแบบกระโดดข้าม แต่เป็นการอาศัยการไหลทวนเอนโทรปีหรือคุณสมบัติทางเทอร์โมไดนามิกว่าด้วยสภาวะที่ไร้ระเบียบเมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งการนำเอาหลักการแบบหลวมๆมาสร้างเงื่อนไขว่าถ้าเราจะย้อนอดีต สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการกรอเวลากลับไปเหมือนเรากรอเทปทำให้ในเรื่องเราจะเห็นคนเดินถอยหลัง หรือขับรถถอยหลัง ซึ่งก็เป็นการตีความที่นำไปสู่ความขัดแย้งในภาพยนตร์ที่ถือว่าสร้างสรรค์มากๆค่ะ เราจะสังเกตนะคะว่ายิ่งทฤษฎีการเดินทางข้ามเวลาในภาพยนตร์นั้นยากแค่ไหน หลักการที่เราหยิบยกมาใช้อธิบายก็จะยิ่งมีความหลวมมากขึ้นเท่านั้น นั่นก็เพราะว่าจริงๆแล้วไซไฟก็คือการนำเอาสิ่งที่เรารู้และสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ มาตีความเพื่อเปิดช่องว่างทางจินตนาการ สร้างความสนุกสนาน ดังนั้นเวลาเราดูภาพยนตร์ก็ให้นึกนะคะว่าเรากำลังชมภาพยนตร์อยู่ ไม่ต้องไปเครียดว่ามันสมจริงหรือไม่อย่างไรค่ะ กลับมาสรุปให้ฟังกันอีกรอบนึงนะคะว่าเราอาจมองแนวทางการเดินทางข้ามกาลเวลาในภาพยนตร์ได้เป็น 3 รูปแบบใหญ่ๆ ก็คือการเดินทางไปยังอนาคตโดยอาศัยทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่ได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าเวลาในแต่ละที่ของจักรวาลนั้นเดินไม่เท่ากัน การย้อนกลับไปยังอดีตโดยอาศัยสมมติฐานของสสารและพลังงานที่เรายังไม่สามารถอธิบายได้ด้วยกฎทางฟิสิกส์ปัจจุบัน และการอาศัยความเป็นไปได้ของจักรวาลคู่ขนานในการสร้างไทม์ไลน์ใหม่ๆ และใช้กลศาสตร์ควอนตัมมาเป็นกลไกในการกระโดดข้ามไปมาระหว่างแต่ละจักรวาลค่ะ พอเราแยกแบบนี้แล้วนะคะ เราจะพบว่าในภาพยนตร์เรื่องต่างๆ ก็จะมีกลไกที่เปิดประตูสู่การย้อนเวลาที่แตกต่างกัน และบางเรื่องอาจจะไม่ได้ใช้กลไกเดียวด้วย เช่น Interstellar ที่มีการพูดถึง Time Dilation ว่าดาวแต่ละดวงเวลาผ่านไปไม่เท่ากัน ประกอบกับการที่ตัวเอกสามารถเดินทางข้ามปริภูมิเวลาได้ผ่านการใช้รูหนอนค่ะ หรือภาพยนตร์บางเรื่องก็ไม่ได้จำเป็นต้องอาศัยกฎทางฟิสิกส์ขนาดนั้นนะคะ แต่ใช้การบิดเส้นเรื่องเพื่อสร้างไทม์ไลน์ของตัวเอง อย่างเช่นซีรีส์อย่ากลับบ้านที่วาดเส้นเรื่องให้เป็นวงกลม ลูปวนไปเรื่อยๆ
มิน เรามีแค่ที่นี่
คาร์โล โลเวลลีนักฟิสิกส์ผู้เขียนหนังสือ The Order of Time นะคะ ได้อธิบายไว้ว่าแม้เวลาในเชิงฟิสิกส์เป็นเพียงแนวคิดที่ซับซ้อน และอาจไม่ได้มีอยู่จริง ในความหมายที่เราคุ้นเคย แต่ว่าเวลาในเชิงปรัชญาและมนุษยศาสตร์มีความสำคัญอย่างลึกซึ้ง เพราะเป็นกรอบที่ทำให้เราเข้าใจชีวิต ความสัมพันธ์ และการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายภาพยนตร์ไซไฟที่พูดถึงการย้อนเวลาของมนุษย์ นอกเหนือจากความหมายในทางฟิสิกส์แล้ว ก็อาจเป็นการแสดงออกเชิงสัญญาที่บ่งชี้ว่าเรามีความผูกพัน ยึดติด และอยากแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต หรือเร่งรัดที่จะมองเห็นอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่ฟิสิกส์ณปัจจุบันยังไม่สามารถทำได้ ครั้งหน้าเวลาที่เราดูภาพยนตร์ไซไฟ นอกจากความสมจริงแล้ว ก็อย่าลืมมองผ่านเลนส์ที่ผู้เขียนต้องการจะบอกเรากันด้วยนะคะ ให้ระดับความวิทย์ของ EP นี้ไว้สักเข้าใจยากเหมือนกันนะ สัก 7 บิ๊กเกอร์เลยละกันค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องจินตนาการล้วนๆ ถ้าใครฟังทันเนี่ยค่อนข้างถือว่าคุณก็พอจะมีความเข้าใจเรื่องฟิสิกส์ควอนตัมอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวเชอเองนะคะ ถามว่าเราย้อนเวลาได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าพิสูจน์ไม่ได้ แต่เชื่อว่าการอยู่กับปัจจุบันน่าจะดีที่สุดค่ะ อย่าลืมติดตาม The Wisdom ด้อมของคนชอบวิทย์นะคะ ว่าคลิปต่อไปเชอจะหยิบเรื่องอะไรมาเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ BT กันด้วยนะคะ